สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมินก็จะมารีวิวเครื่องม้วนผมของ Haxon นั่นเองค่ะ เครื่องสวยแล้วก็น่ารักมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะ
ตัวนี้นะคะก็จะเป็นสเปรย์น้ำนมที่เขาแถมมาให้นะคะ มีส่วนช่วยในการกันความร้อนนะคะ เราก็จะฉีดลงไปก่อนที่เราจะม้วนผมนั่นเองค่ะ แถมตัวสเปรย์ยังช่วยให้ผมเรานุ่มสลวยด้วยนะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นหวีที่เขาแถมมาให้นะคะ อันนี้มินก็สั่งจากแอปสีส้มนะคะ เขาก็แถมมาให้เป็นชุดเซตของเขาเลยค่ะ
มาถึงคิวนางเอกของเรานะคะ นั่นก็คือเครื่อง Haxon นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าอุปกรณ์เนี่ยเขาให้อะไรเรามาบ้าง เครื่องก็จะเป็นสีพาสเทล สีสวยๆ น่ารักน่ารักแบบนี้เลยค่ะ วัสดุอุปกรณ์นะคะ โดยรวมนะคะ แข็งแรงทนทานนะคะ จับถนัดมือมากๆเลยค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นกิ๊บเอาไว้หนีบผมนะคะ เขาแถมมาให้หนึ่งคู่ค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นคู่มือการใช้งานรายละเอียดต่างๆ ใบรับประกันนะคะ Haxon เครื่องนี้นะคะ เป็น แอล ซี ดี ขนาดแกนความร้อน ยี่สิบแปด มิล แกนเคลือบเซรามิก เคลือบประจุไอออนลบนะคะ กระจายความร้อนได้อย่างทั่วถึงเลยค่ะ ในส่วนของปุ่มตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นปุ่มหมุนแกนความร้อนนะคะ ไปทางซ้ายและขวาค่ะ ตรงนี้นะคะ ถ้าเรากดค้างเอาไว้ก็คือเป็นการเปิดเครื่องนั่นเองค่ะ ความร้อนนะคะ เราสามารถปรับได้ถึง สิบ ระดับด้วยกัน นั่นก็คือความร้อน หนึ่งร้อยสี่สิบ ถึง สองร้อยสามสิบ องศากันเลยค่ะ อันนี้นะคะ หน้าจอของไฟ แอล อี ดี เห็นไหมคะเพื่อนๆ มันก็จะเริ่มค่อยๆแบบความร้อนค่อยๆปรับขึ้นไปเรื่อยๆนะ ตอนที่วอร์มเครื่องตอนที่เราเปิดตอนแรกอะค่ะ เดี๋ยวมิ้นจะใช้ความร้อนที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ นะคะ เวลาม้วนเนี่ยเราจะแบ่งผมหรือว่าไม่แบ่งผมก็ได้แล้วแต่ความถนัดค่ะ เริ่มจากแบ่งผมเป็นช่อพอดีมือนะคะ เราก็เอาใส่เข้าไปในแกนเลยค่ะ เนี่ยค่ะหมุน ด้านซ้ายก็หมุนไปทางขวา ม้วนด้านขวาก็หมุนไปทางซ้ายนะคะ เพื่อความสวยงามของลอนนะคะ curl มิ้นจะทำ curl แบบธรรมชาตินะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมิ้นจะไม่แช่ไว้นานนะคะ ถ้าอยากได้ curl แน่นๆเนี่ยก็ให้เพื่อนๆเนี่ยม้วนแล้วก็แช่ไว้นับนานๆนะคะ สัก สิบถึงสิบห้า วินะคะ ของมิ้นก็จะใส่แบบว่าแป๊บเดียวเท่านั้นนะคะ เพราะไม่ได้อยากให้ลอนเนี่ยมันแน่นมากนะคะ สังเกตวิธีการม้วนเนี่ยม้วนง่ายมากเลยค่ะ ปกติเนี่ยมิ้นม้วนผมไม่เป็นเลยนะ การที่มีเครื่องช่วยม้วนผมอัตโนมัติเนี่ยมันช่วยย่นระยะเวลาเราแล้วก็ใช้งานง่ายมากๆเลยค่ะ เนี่ยเห็นไหมคะ ม้วนไปเรื่อยๆ นับ หนึ่งถึงแปด หรือว่า หนึ่งถึงสิบ นะคะ แล้วก็ปล่อย เราก็จะได้ลอนที่สวยงามแบบนี้เลยค่ะ ใช้เวลาทำทั้งหัวเนี่ยไม่นานนะคะเพื่อนๆ แป๊บเดียวเองนะคะ ไม่เสียเวลามาก ประมาณสักสิบนาที สิบห้านาทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เสร็จละ ยิ่งเราแบบว่าอยากได้ลอนแบบคล้ายๆแบบที่มิ้นทำอยู่เนี่ย เราไม่จำเป็นต้องแช่ไว้นานนะ แป๊บๆก็เอาออกก็ได้ค่ะ มันจะได้ลอนที่มีความเป็นธรรมชาติแบบเกาหลีเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยกเว้นแต่ว่าเราต้องการลอนแน่นๆเพื่อที่จะไปงานอะไรอย่างเงี้ย เราก็สามารถที่จะทำให้ ลอนเนี่ยมันหนาแน่นด้วยการแช่ไว้นานๆนะคะ ลอนมันก็จะแน่น ในส่วนผมของด้านหลังนะคะ เราก็สามารถม้วนเข้าม้วนออกนะคะ สลับกันก็ได้ค่ะ เพื่อความสวยงามนะ สังเกตดูมิ้นก็จะม้วนเริ่มม้วนตั้งแต่กลางผมลงไปนะคะ เพราะการม้วนตั้งแต่กลางผมเนี่ยมิ้นรู้สึกว่ามันให้ลอนที่เป็นธรรมชาติมากกว่า สรุปนะคะ โดยรวมเนี่ยเจ้าเครื่อง Haxon เนี่ยดีเกินคาดจริงๆค่ะ ตอนแรกไม่ได้คิดว่าจะเอาตัวนี้เลยนะ แต่พอดูไปดูมาแล้วแบบ เออ มันดีอะ พอเอามาลองใช้ก็โอเคเลย ใช้งานได้ดีนะคะ ใช้งานง่ายสะดวก แล้วก็วัสดุคงทน คง คงทน แล้วก็แข็งแรงมากๆเลยนะคะ เครื่องเขาก็จะมีใบรับประกันมาให้ด้วยนะ สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ รอบหน้ามีอะไรจะมารีวิวมาแชร์ให้เพื่อนๆดูเนี่ย เดี๋ยวมิ้นเอามาลงอีกนะ ไปละค่ะ บ๊ายบายค่ะ